สวัสดีจากสวีเดน มื้อนี้ Takky สิพามาเบิ่งต้นอันนี้ ต้น rabarber ที่สวีเดนนะคะ บ้านเฮาหมากม่วงย้อยยำย่างเต็มต้นกินส้ม อันนี้แทนส้มได้ที่ประเทศสวีเดนทุกคน Takky สิพากินว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดจ้า ลำต้นกินได้มีรสชาติส้มหรือว่าเปรี้ยวจ้า แต่ว่าใบกินบ่ได้เด้อ ห้ามกิน
ดูสิ สูงกว่าจูลีเลย ป๊าด
Rosa.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สีอะไรคะ
Rosa.
Rosa Rosa och röd วะ
Röd.
เอาไว้นานก็ไม่ได้เด้ เหี่ยว
พู้นน่ะ เฮ็ดแจ่ว โอ้ย
อยาก
เห็นแต่เขาเจ้ากินเลยก็เลยลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นหือ ว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ เฮ็ดแจ่วมาพร้อม มันมีรสชาติเปรี้ยว
คำพาย คำซับ แต่พายอะแซ่บ เด็กน้อยสิกินดี
อากาศดีมาก มื้อนี้เฮามาเอา rabarber โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Gräsklippare.
ก้านใหญ่แฮง อยู่บ้านพี่โต
Skära dem i bitar.
ทบดอีหยัง เท่าใด Varför?
Det är nog gott.
อ๋อ ฝรั่งบอกว่าบ่งตรงนี้มันบ่แซ่บ ต้องตัดออกว่าซั่น
แม่น เขาเจ้าบ่กินเนี่ย ตัดออกเลยจังซี้ จังซี้
โอเค ครั้งแรกได้นี่
แต่ว่ากินหม่องนี้ส้ม
Ta kortare bitar så får ner dem i påsen också.
ครั้งแรกนะคะ เราจะมาลองกินกัน เห็นแต่เพิ่นพากันกิน ของเจ้าของปลูกบ่งามปานนี้
ปลูกอยู่ติ
ปลูกอันอยู่บ้านสวนพุ้นล่ะ แต่ว่ามันบ่ขึ้นจังซี่เด้ โอ้
บ่ขึ้น
มันหนาว มันหนาวแฮง ลองจักหน่อยกัน
Rabarber där nere också, eller?
Ja, den också. เห็นแต่เขากิน มื้อนี้เฮาสิลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นกินบ่ อุ้ย น้ำลายแตก
ส้มอำลำ
แซ่บ
หลายท้องว่างระวังเป็นกระเพาะ เรียนสูง
มันมีรสชาติส้ม บัดนี้คือเฮากินส้มนี่ล่ะ อันนี้น้ำจิ้มคือจั่งน้ำจิ้มบักม่วง น้ำจิ้มยั่วๆ
ข้าวแลงกับหมู่มาเดี๋ยวเก็บหัว เหลือแต่นี่มันไว้
แซ่บความเพิ่นอยู่ เฮาบ่มีบักม่วง เฮาบ่มีบักยม เฮาก็กินอันนี้แทนก็ได้ <laughs> มันแทนก็ได้อีหลีเด้
แทนได้แซ่บ มันสิส้มอำลำ แซ่บบ่
แซ่บแฮง
อยากได้เนาะ
เนาะ เป็นน้ำจิ้มมาพร้อม อันนี้ต้นตัด
เฮ็ดพายแซ่บ เฮ็ดบ่เป็นก็ให้แฟนน่ะเฮ็ด
ขอบคุณ ขอบคุณพี่โตนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย ใหญ่คัก เบิ่งใบ นี่ให้เบิ่งต้น ป๊าด ใหญ่ ป๊าด
อันนี้ขึ้นกอ กินบ่ได้ ถ้ามันขึ้นกอขึ้นดอกต้องหักมันออกก่อนมันสิ
อันนี้ดอกมันบ่
ดอกมัน
อือหือ
จะต้องหักตั้งแต่ตอนมันโผล่ดอกขึ้นมา มันบ่ค่อยแซ่บ
อือหือ โอ้ ฝรั่งน้อย มาเล่นบ้านป้าโต <laughs> ยูลิน เล่น
เล่น ดูเรียกกะ อันนี้ก็ว่า ดอกมันเขาเจ้าก็กินได้ล่ะ
อันไหน
เขาเจ้าเอิ้นว่าผักกุ่มอันสวีเดน
นี่บ่
ดอกมันน่ะ เอาไปดองก็ได้ ทอดใส่กับไข่ก็ได้ แต่ว่าหมากเขาเจ้าว่าคือหมากกระถินอ่อน
Kan äta med pappa?
De?
Ja.
Lönn.
ถามเขาเจ้า เขาเจ้ากินบ่เป็นดอก มีแต่ซุมเมียฝรั่งทั้งหลายน่ะเก็บกิน ย่างดี
Samma någon grönsaker i Thailand.
Lite för små. Pappa ska göra så här gjorde pappa.
เฮ็ดของเล่น
Small.
ไทยก็มีเงินแกแต่อ่อน
Ja.
นี่บ่ จังซี่บ่เพิ่นกิน
แม่น เขาเจ้าว่ากินคือหมากกระถิน
คือ
คือกระถินอ่อนบ้านเฮา
อ่า
แต่นี่บ่ทันกินดอก น้องว่ามันเสียงบ่ไปดองคือผักกุ่มบ้านเฮาว่าซั่น บ่ดองบ่แดง
Mamma.
มัน
แม่
ยังอยากซิมนำตินี่ <laughs> ซิมเบิ่งดู
Nu får jag smaka.
เห็นซิมหยังก็อยากซิมนำเพิ่นติ ฝรั่งน้อยว่าติ เออ มันคือหมากกระถินอีหลี
เขาเจ้ากินกับแจ่วปลาแดก
ญาติคนเฮ็ดงาน คนนี่สบายเลยป๊าด
ตัดบ่ไหวแล้ว
ย่างผู้เดียว ย่างเฮ็ดงานผู้เดียวคักขนาดเลย